ดวงชะตาวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้สัมผัสกับความสอดคล้องและสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ในฐานะผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเลขห้า เป็นดาวประจำตัวคุณ จึงมีพื้นฐานนิสัยเป็นคนมีปัญญา สุขุม มีคุณธรรม และเป็นครูโดยธรรมชาติ ในวันนี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดคือ มหาอุด พลังงานนี้จะส่งเสริมคุณสมบัติที่ดีงามในตัวคุณ ให้เปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ ทำให้คุณกลายเป็นศูนย์รวมแห่งปัญญา โชคลาภ และความเมตตากรุณา คุณอยู่ในจุดที่สามารถชี้นำผู้อื่นและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างมหาศาล การงาน คุณคือที่ปรึกษาผู้ทรงภูมิที่ทุกคนต่างต้องการความเห็น การตัดสินใจของคุณในวันนี้จะเฉียบคมและมองการไกลเป็นพิเศษ เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการวางแผนกลยุทธ์ระยะยาว การให้คำแนะนำหรือฝึกสอนพนักงานรุ่นน้อง หรืองานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย การศึกษา และศาสนา คุณจะได้รับการยอมรับนับถือในความรู้ความสามารถและความซื่อสัตย์สุจริต ผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญให้ การเงิน วันนี้เป็นวันแห่งความอุดมสมบูรณ์ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งกว่า แค่ความร่ำรวย โอกาสทางการเงินจะมาในรูปแบบของการลงทุนระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนงอกงาม การได้รับมรดก หรือผลตอบแทนจากการทำความดีในอดีต เป็นวันที่ยิ่งให้ยิ่งได้ การบริจาคหรือการช่วยเหลือผู้อื่น จะเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดฝัน ความรัก คุณมองหาความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมที่เสมอกันและความเคารพซึ่งกันและกัน สำหรับคนโสด มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอกับบุคคลที่มีวุฒิภาวะ มีความมั่นคง และมีความสนใจในด้านปรัชญาหรือศาสนาเช่นเดียวกับคุณ สำหรับคนมีคู่ วันนี้เป็นวันที่คุณและคนรักจะทำหน้าที่เป็นครูและเป็นนักเรียนให้แก่กันและกัน ช่วยส่งเสริมและชี้แนะในทางที่ถูกต้อง เป็นการยกระดับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในระดับจิตวิญญาณ สุขภาพ ดาวพฤหัสบดีควบคุมดูแลอวัยวะอย่างตับและระบบการเจริญเติบโตในร่างกาย ความเสี่ยงด้านสุขภาพที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือ การตามใจปาก ความรู้สึกอุดมสมบูรณ์อาจนำไปสู่การรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มมากเกินพอดี ควรรักษาสมดุลและรู้จักความพอประมาณเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม เมื่อดาวประจำตัวของคุณทรงพลังอำนาจถึงขีดสุด ความเสี่ยงหลักคือ การกลายเป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป หรือชอบสั่งสอนผู้อื่น คุณอาจรู้สึกว่าแนวทางของตนเองนั้นถูกต้องที่สุด จนไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง พลังของดาวอังคารในวันนี้ อาจกระตุ้นให้คุณพยายามยัดเยียดความคิดเห็นที่ถูกต้องของคุณ ให้ผู้อื่นยอมรับโดยไม่รู้ตัว คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงานและการสื่อสาร ฝึกฝนความอ่อนน้อมถ่อมตน จงนำเสนอความคิดเห็นของคุณในรูปแบบของข้อเสนอแนะ ไม่ใช่คำสั่ง การให้เกียรติผู้อื่นจะทำให้คำแนะนำของคุณมีค่ายิ่งขึ้น ด้านการเงิน ก่อนจะตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่ แม้จะมั่นใจเพียงใดก็ตาม ควรขอความเห็นที่สองจากผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่คุณไว้ใจเพื่อป้องกันการตัดสินใจที่ผิดพลาดจากความมองโลกในแง่ดีเกินไป ด้านความรัก ถามความเห็นของคนรักก่อนที่คุณจะให้คำแนะนำหรือข้อสรุปใดๆ การทำให้เขารู้สึกว่า ความคิดของเขามีความสำคัญ จะช่วยสร้างความสมดุลในความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี